อ่าบุญอ้วนมาแล้ว โอเค สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel On The Lolh นะครับ ตอนนี้วันนี้นะครับ วันพืชมงคลนะครับ ก็เลยว่าจะไปหาขับรถเล่นนะครับ ที่วัดถ้ำสุมณฑานะครับ บุญอ้วนก็อยากลอง Royal Alloy อันนี้คือเพิ่งออกใหม่เลยนะ แต่เป็นตัวตัวร้อยห้าสิบนะถ้าจำไม่ผิด ตัวร้อยห้าสิบแต่ว่าสี่วาล์วนะครับ ดูเผินๆก็นึกว่าแรมสองมาเริ่มเดินทางกันครับ ถึงบ้านผาสุกนะครับ แล้วก็จะมีป้ายให้เลี้ยวขวาไปวัดถ้ำสุมณฑานะครับ อีกสามกิโลเมตร ดูประตูโขงเบลอเลย มาเราก็จะมาดันเขากันไปนะครับสามกิโลเมตรยาวๆไปโอเค มาถึงแล้วนะครับ วัดถ้ำสุมณฑาภาวนา มาครั้งนี้ก็มาลอง Royal Alloy นะครับ รหัส ที จี หนึ่งห้าศูนย์ เขาอ่านว่าอะไรนี่ ไทกาล่า ไทกาล่าแกน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โคตรหล่อ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ
สำหรับให้ไฟขี่รถนะครับ ป้ายยาขายรถได้นะ
<laughs> โอ้เรือนใหม่ เอาตามไม่ติด
ขาตั้ง
อ๋อมันต้องกำเบรกเหรอ ฟีลลิ่งก็โอเคนะ แต่รู้สึกว่าโช้คหน้าจะแบบ แข็งๆแปลกๆหน่อยนะ เหมือนว่าเบาะเบาะจะสูงนะแล้วก็แฮนด์จะอยู่ต่ำ ก็ต้องทำความเคยชินกันสักหน่อย ก็คันนี้เดิมนะครับแต่ว่ามีอย่างเดียวที่เปลี่ยนไปคือกระจกมองข้างกระจกมองหลังนะบุญวันไปเปลี่ยนแบบใหม่นะ เป็นแบบอลูมิเนียมน่าจะขาสั้นลง ผมว่าโช้คหน้านะครับช่วงยุบมัน มันน้อยเกินไปนะ แถมมันแข็งด้วย นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรมีมีให้เรื่องให้ตินะ เรือนไมล์ก็สวยมากนะครับข้างซ้ายเป็นบอก ปริมาณน้ำมันนะครับ ข้างขวาก็จะเป็น วัดโวลต์นะครับ แถบข้างบนซ้ายก็จะเป็นนาฬิกาแล้วก็มีสัญลักษณ์เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็มีวัดอุณหภูมิภายนอกนะครับสามสิบเจ็ดองศานะครับตอนนี้ ถัดมาบรรทัดที่สองนะครับก็เป็นวัดรอบนะครับ มีถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะครับแต่ redline เริ่มที่หมื่นหมื่นรอบรอบพอดีนะ รถคันนี้ยังรู้สึกยังไม่พ้น run-in นะก็เลยไม่ได้ทำ top speed ทำอะไรให้ดูนะ โอ ดี โอ ตอนนี้ เก้าร้อยเจ็ดสิบสองกิโล เกือบจะพันโลแล้วกลับไปถึงตัวอุดรก็พันโลพอดีน่าจะได้เช็ครอบแรกนะครับเช็คระยะพันโล ข้างล่างนี้บอกละเอียดเลยมีทริปนะครับ มีเวลาต่อทริป แล้วก็มีวันที่นะครับวันเดือนปีแล้วก็ มีระยะรวม ระบบเบรกหน้าหลังเป็น เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังนะ ถือว่าให้มาดีมากๆ แล้วก็มีไฟผ่าหมากไฟขอทางด้วย มีเก๊ะหลังบังลมนะครับ แต่ว่าใต้เบาะเก็บสัมภาระไม่ได้ เป็นถังน้ำมันล้วนๆเลย ปริมาณน้ำมันได้ยินว่าบุญอ้วนบอกว่าประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลิตรได้นะ สิบถึงสิบเอ็ด ลิตรได้ ระบบไฟทั้งคันนะครับ เป็น แอล อี ดี เมื่อกี้ผมขับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตามท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวนี่ก็สว่างมากนะครับ ชัดเจนขนาดแสงแดดจัดๆขนาดนี้นะ กลางคืนก็ไม่ต้องห่วงเลย แต่ผมว่ารู้สึกว่าหน้ามันจะเป็นไวๆนิดหนึ่งนะ เป็นแบบงอกแงกงอกแงกไงไม่รู้ คือผมยังไม่ชิน ผมว่ารถมีความสูงค่อนข้างเยอะนะ หมายถึงว่าใต้ท้องนะ แล้วก็ทำให้เวลาเอาเท้าลงสองข้างนี่ก็ผมก็ลงไม่เต็มผมสูงแค่ร้อยร้อยหกสิบห้าเองนะ บางทีก็พูดตะกุกตะกักหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะตกหลุมบ้าง คิดคำพูดไม่ทันบ้าง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขับชิวๆนะครับ เมื่อกี้เห็นบูด้วนหนักร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลนะ ก็ดันเนินขึ้นวัดถ้ำสุมนทาภาวนานะครับ ที่วังสมอก็ชิวๆสบายๆเลย ก็เห็นไปเรื่อยๆ แต่จังหวะหนึ่งผมก็ได้ใส่เกียร์หนึ่งขึ้นเหมือนกัน อันนี้คือเฉพาะน้ำหนักตัวคนนะร้อยเจ็ดสิบโล แต่ว่ายังไม่รวมน้ำหนักบรรทุกนะ ผมว่าถ้าทริปเหนือนะ ถ้าบูด้วนเอาคันนี้ไปผมว่าก็ก็สบายนะ แต่ว่าขึ้นเขานะสบาย แต่ลงเขานี่ก็คงต้องใช้เบรกหนักหน่อย
รถยนต์มีป่าวะ
ปั่นรถยนต์เหรอ
เออ เนี่ยแล้วยางมันดาด
รถบุญวันยางรั่วนะครับ เหยียบตะปู เดี๋ยวไปหาร้านป่ายางก่อนนะครับ ขับมาดีนะครับ เข้าโค้ง
เขาโค้งดากปัดเนาะ นาลาก็มองเนาะเมื่อกี้เนาะ โอ้โหอย่าหาทำนะครับ อืมรถมันถอดยากเลย
หืมเสียงเหยียบอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันฉีกตรงนี้วะ
เออมันต้องมีอะไรบาดผมว่า
เนี่ยรอยฉีก ไปครับ เดินทางกันต่อป่ายางเสร็จแล้ว ค่าป่ายางหกสิบบาทนะครับ แทงตัวหนอน ปกตินี้ไม่พลาดนะครับ ก็จะติดรถไว้นะ แต่ว่าทริปนี้มันระยะทางมันไม่ไกลไง ก็เลยประมาทไปนิดนึงไม่ได้เอามานะครับ ถึงอำเภอสว่างแดนดินแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เราไปหา หมูกระทะกินกันดีกว่านะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามยี่สิบแปดนาทีนะ ร้านเพลงเนื้อย่างวงเล็บพี่ป้อมนะครับ ก็มาถึงร้านหมูกระทะกันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอรับประทานอาหารกันก่อน บุญอ้วนอยากแวะถ้ำอะไรนะถ้ำพวงมั้งถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ยี่สิบหกโลว่าอย่างนั้นนะ ยังไม่อยากกลับบ้านนะครับบุญอ้วนยังไม่อยากกลับบ้าน ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบหกนะครับ ห้าโมงเย็นนะตอนนี้เรามาถึงอำเภอ ส่องดาวนะครับ จังหวัดสกลนคร ภูผาเหล็กอีกสิบเอ็ดกิโลเมตร เขาไม่ให้เข้าหรือเปล่า มีไม้กั้นอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่แน่ใจว่า เจ้าหน้าที่จะให้เข้าไปหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสิบสองนาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามดูนะ ขอบคุณครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าขึ้นไปเลยครับ น้ำตกเก้าชั้นสองร้อยเมตร ยินดีต้อนรับสู่ภูผาเหล็ก ทางถือว่าชันไหม ก็ก็ชันนะแต่ว่า ไม่ได้ใส่เกียร์หนึ่งนะ สองสามสองสามอยู่ตลอด รถ automatic ก็ขึ้นได้ง่ายๆนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ไม่ชันมาก วัดถ้ำพวง ปิดสิบเจ็ดนาฬิกา ตอนนี้สิบหกนาฬิกาสิบแปดนาที ไม่รู้บุญอ้วนจะพาไปจุดไหนนะ ผาดงกอบ โอ้โห วิว อันนี้คือวัดอะไร
นั่นเนาะ
อ่า โห โคตรสูงอ่ะ เฮ้ยแล้ววัด ที่เราไปเมื่อกี้วัดอะไรนะสุมนทา วัดถ้ำสุมนทาอยู่ไหนอ่ะ
วัดถ้ำสุมนทา
ภูเขาลูกไหนวะ
นั่นไงยาวๆเห็นไหม
ตรงกลางเนี่ย
เออ นั่นแหละ
ไม่ใช่ลูกนู้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ตรงกลางๆนี่
นี่ใช่
โอ้ มาลองพูดถึงความประทับใจในเจ้า Royal เอ้ย Royal Alloy เนาะ
ครับผม วันนี้ก็ถือว่ามา test ก็คือขึ้นเขานะครับ แล้วก็ อ่า วิ่งประมาณวันนี้น่าจะประมาณสามร้อยโลไหมสองร้อยกว่าโลไหมกลับก็ประมาณสามร้อยโล
มัน ใช่ใช่เกือบเกือบสาม
ครับ แล้วก็มาขึ้นเขาเยอะๆสุดก็ตอนเมื่อกี้ครับ ประมาณ สี่ห้าโลนะครับ ชันตลอดนะครับโอ้เอาอยู่ครับ ก็คือไม่คิดนะครับว่าจะขี่ขึ้นเขาดีขนาดนี้นะครับ ก็มองแต่ว่ารถออโต้แค่ร้อยห้าสิบซีซีนะครับ จะ บรรทุกคนน้ำหนักร้อยเจ็ดสิบสองขึ้นเขาได้ไงครับ วันนี้ก็ได้มา test แล้วนะฮะ ก็เป็นรถผมเองนะครับ ก็เพิ่งออกนะครับ เป็นรถใหม่คันแรกในชีวิตนะครับ ก็เลยเอามา test เผื่อได้ออกทริปนะครับ ก็เป็นรถนอกกระแสนะครับ ที่ หลายๆคนไม่ค่อยรู้จักนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นรถจะว่าน้องใหม่ก็ไม่ใช่นะครับ ก็เปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับ แต่แต่บางกลุ่มเขาก็นิยมในแนว classic แต่ว่าเป็นสมัยใหม่
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นโมเดลปี
ตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบ ผมไม่แน่ใจว่ายี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองนี่แหละครับ
อ๋อ
ใช่ใช่เป็นรถเครื่องบล็อกใหม่นะครับ ตัวนี้ บล็อกเดิมจะเป็นสี่ไอสองวาล์วนะครับ ตัวตัวนี้จะเป็นสี่วาล์วแล้วนะครับ ร้อยห้าสิบเป็นหัวฉีดแล้วนะครับ พวกตัวเก่าก็จะเป็นคาบูนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ มี เอ บี เอส นะครับวันนี้
หน้าหลังเลยไหม
หน้าหลังมั้งครับ ผมก็ไม่ได้ ดูข้อมูลนะครับ แต่ว่า <coughs> อ่ามี เอ บี เอส นะครับ น่าจะหน้าหลังครับ
อันนี้คือ
เพราะว่าลองเบรกแล้วมัน
อ๋อมันจึ๊ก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 ใช่
มันทำงานเร็วนะครับ แบบว่าแค่นิดเดียวมันก็ยิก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 ละ
อืม
มาเลยนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องอัตราการเร่งนะครับ อ่า แรงต้นก็จะอื่นนะครับ มันจะเป็นรถ torque ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าลองจับอาการจากการขึ้นเนิน ขึ้นเขาเมื่อกี้ครับ กำลังไม่ตกครับ แต่ไม่จวดนะฮะ อ่าไม่จวดได้เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆของมัน
เปิดไปเลยครับ ไม่มีตกไม่มีถอยไม่มีแบบ รถจะหยุดคาเขาไม่มีเลยนะครับ มันจะดันขึ้นมาเรื่อยๆ จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ วิ่งได้ประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบ
โอ้ ความเร็วเท่านี้ก็โอเคแล้ว
ใช่ใช่ครับ ก็โอ้แจ่มเลยครับเมื่อกี้มา สบายเลย ในหัวนี่โอ้ยได้ได้ตัวสามร้อยนี่ แต่ตัวสามร้อยก็จะใช้อ่าบล็อกเดียวกันนะครับ หมายถึงตัวถังเดียวกัน แต่ว่าจะต่างกันแค่เครื่องยนต์เฉยๆสามร้อยก็จะมีหม้อน้ำใช่ครับ
อ๋อ body ภายนอกเหมือนกันหมด
ภายนอกเหมือนกันหมดเลยหม้อน้ำก็อยู่ใต้พักเท้านะครับ อยากลองครับ อยากลอง แล้วถูกหวยจัดแน่ครับ
ที่โชว์รูมมีมายังตัวสามร้อย
สามร้อยต้องสั่งครับ สั่งแล้วเขาก็จะ
อ๋อไม่ ไม่มีไม่มีออเดอร์ไม่ไม่เอามา
ใช่ เพราะว่ามันก็เอามามันก็เหมือนเดิมครับ มันก็เป็นรูปโฉมเดียวกันกับตัวร้อยห้าสิบ
อืม
แต่เป็นเครื่องสามร้อยมีหม้อน้ำนะครับแรงครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบตัวนี้ราคาอยู่ประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อ๋อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ ส่วนตัวสามร้อยก็อยู่ประมาณแสนแปดกว่าๆครับ
ต่างกันประมาณเจ็ดหมื่น
ใช่ใช่ใช่เจ็ดหมื่นก็ถ้าเปรียบกับคนที่ชอบรูปทรง classic แต่อยากได้เครื่องที่เป็นสมัยใหม่ แต่อย่างโช้คหน้าครับก็ยังเป็นเหมือนโช้คโบราณอยู่ แล้วก็ไฟสว่างครับไฟแอล
อ่าไฟสว่าง
อี ดี นะครับ หน้าจอก็กลางวันจะเป็นสีขาว กลางคืนจะเป็นสีดำ
เป็น เป็น Full แอล อี ดี ไหม
เป็น Full แอล อี ดี ทั้งคันครับ อ่าสบายเลย
ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟหน้า
ไฟเบรกไฟท้า ไฟเลี้ยวก็สว่างตาแตกครับ
<laughs>
<laughs> กลางวันยังชัดเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไฟหน้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ขากลับเราจะ
test ใช่ไหม
ถ่ายคลิปไฟหน้าไว้ด้วยนะฮะว่าตอนกลางคืนวิ่งเป็นยังไงนะครับ
อ่า
หลักๆเลยคือช่วงล่างครับ ผมให้ตัวเดียวเลยคือช่วงล่างเลยครับ คือมันก็ไม่ถึงกับข้อเสียมาก แต่ว่าแก้แค่โช้คหน้า
โช้คหน้าอย่างเดียว
ใช่ครับ เพราะว่าระยะยุบมันสั้นเกิน
มันเป็นยังไงอาการ อ๋อมันยุบได้น้อย
ผมว่าประมาณห้ามิลนี่แหละ <laughs> คือเวลาลงลงหลุมหรือว่าขึ้นลูกระนาดนะครับ
<laughs>
มันมันจะสะเทือนขึ้นมือเลย
อืม
ครับ แก้โช้คหน้าก็คืออาจจะเปลี่ยนโช้คนะครับ หรือมีช่างเนื้อเนื้อหน่อยครับ เอาไปเซตใหม่ เปลี่ยน
อ๋อ
รีวาลใหม่ เปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ แต่ถ้าซื้อใหม่มันก็จะง่ายกว่า
อันนี้คือเดิมเดิมโรงงาน
เดิมโรงงานครับ รถเดิมโรงงาน
เฮ้ยมันมีอันนึงของแต่งที่เห็น
อ๋อ ของแต่งก็จะมีแต่กระจกครับ เพราะว่ากระจกที่ให้มาจากโรงงานก็เป็นกระจกเหลี่ยม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ จะประหยัดไปทำไมนะฮะ ในเมื่อรถมันเป็นไฟตากลมนะครับ เพราะว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฟตาเหลี่ยมนะฮะ
อ่า
เป็นตัว จี พี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ หรือ จี พี หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ
อ๋อ
นะหนึ่งเจ็ดห้าจะต่างกับหนึ่งห้าศูนย์ ก็คือโช้คหลังจะเป็นโช้คเดียว แล้วก็เป็นสองวาล์วนะครับ
ของวาว
ใช่ แต่ตัวบล็อกหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวที่เป็นไฟตาเหลี่ยม จี พี นะฮะ ก็จะเป็นบล็อกเครื่องเดียวกันกับตัว ที จี ที จี ก็คือตากลม
อืม
นะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษเต็มผมอ่านไม่ออกครับ เอา เอาง่ายๆเลยฮะ
ได้ยินว่ารอของแต่งอยู่ชิ้นหนึ่ง
เราของแต่งนะครับก็คืออ่าเหมือนได้รางวัลในกลุ่มของ Royal Alloy ฮะ
Facebook เหรอ
จากใช่ใช่ Facebook ก็คือมันเป็นโครงการของของร้านแต่ง
อืม
รถ classic ร้านหนึ่งนะฮะ ผมจำชื่อร้านไม่ได้อยู่ น่าจะอยู่เชียงใหม่ เขาก็เหมือนใครที่ออกรถในห่วงระยะเวลาวันนี้แล้วนี้ก็โพสต์รถปุ๊บเขาก็จะส่งชิวหน้ามาให้
อ๋อชิวหน้าชิวหน้า
ครับ อันนี้ก็เลยรอชิวหน้าอยู่นะครับ จริงๆก็ไม่อยากทำอะไรมากนะครับ แต่ว่าพอมันดูมันมีตัวไหนขัดเราก็ต้องเสริมอย่างเงี้ยก็วันนี้เกิดปัญหานะครับ รถยางรั่วครับ <laughs> โอ้โหกำลังเทโค้งมาแซ่บๆนะครับ ก็ไม่คิดว่านึกว่าโอ้รถเกือบลงแล้วครับ เกือบปีนแล้วครับ ตูนมันสะบัดเลยฮะ ก็เลยจอดดูล้อนะครับยางแบนนะครับ ก็อาจจะไปเหยียบหินเหยียบ เศษแก้วที่ไหนก็ได้นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ลุย เหยียบไปทั่ว
มัน มันเหยียบแล้วมันหายไปเลยไม่ไม่ได้คาในยาง
ใช่มันไม่ได้ฝัง
อ่า
ก็เลยทำการปะตัวหนอนก่อนนะครับ เอาให้ถึงบ้านก่อน คงจะใช้ใช้ไปสักพักก็จะเปลี่ยนเส้นใหม่นะครับ เพราะว่า อันตรายนะครับ อันตราย
อันนี้ติดติดมาเป็นอะไรนะยี่ห้อยางที่ติดมา
แต่ ยางเป็นยี่ห้อพิลลี่ครับ
โอ้ให้ของดีเลย
ตัวอะไรสกูตเตอร์สักอย่างนี่ครับแองเจิลสกูตเตอร์หรือเปล่านะครับจ้าแองเจิลโอ้ดีครับ
อ๋อ Angel Angel Scooter
ไม่เคยขี่ยางดีมาก่อนนะครับ ในชีวิตเคยขี่แต่ยางแบบเส้นละสามร้อย
<laughs> ยี่ห้ออะไรวะพูดได้ไหมนี่
เอ่อยี่ห้อ ไอ้กุดลิสอะไรประมาณนี้ฮะยี่ห้อฮัชนะครับเออ
เออ
โอ้ไปถึงเชียงใหม่นะครับยางยี่ห้อฮัชครับ
นี่มั่นใจอยู่เข้าโค้งหน่อย
เออมั่นใจครับ อันนี้ดีดี ก็ ไม่คิดนะครับว่าจะมาชอบรถใหม่นะครับ แต่ว่า ต่อไปออกชิมจริงก็คงใช้รถเก่าเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ผมไม่เอามาแล้วครับ กลัวมันยางรั่วมันจะถอดยากนะครับ มันจะไม่เหมือนรถเรานะฮะ
อ๋อ มันต้องถอดท่อเนาะ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเบาะนะครับ ที่เห็นบางๆนะฮะ มันนุ่มนะครับ นุ่มมากเลยไม่ปวดก้นเลยนะครับ
มันกว้างเลยมั้ง
อ่า มันกว้างแต่มันนุ่มจริงครับเวลาขี่ต้องขี่คนเดียวนะครับ
อ่า
ถ้าขี่สองปุ๊บมันเบียด
อ๋อ
ระยะมันตูดเรามันจะไม่ได้นะฮะ
อ๋อเราถอยไปไม่ได้
ใช่ใช่มันจะถอยไม่ได้นะครับ แนะนำให้ขี่คนเดียวนะครับ เวลาออกทริปนะฮะแล้วก็น้ำมันนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับสิบลิตรนะครับ
ถังน้ำมันนะ
ถังน้ำมันสิบลิตร
โอ้โห
สบายเลยครับ เติมทีแม่งสี่ห้าร้อยอ่ะ <laughs> เออถ้าเติมพรีเมียมนี่ต้องเตรียมเงินไปห้าร้อยไปนะครับ
ขี่ยาวๆเลย เฮ้ย
เต็มถังนะครับ ก็ตอนนี้ก็มองมองไว้นะครับ สิ่งที่อยากเปลี่ยนอีกก็คือมี อ่าเขาเรียกตะแกรงหลัง
อ๋อมันมันลาดลง
กับปลายท่อนะครับ แต่ว่าให้ให้ครบ ประกันก่อน
อ๋อ
ให้มันหมดประกันก่อนว่า ค่อยจะหาตัวไหน เพราะว่าปลายท่อมันไม่สวยจริงๆ
<laughs>
มันเหมือนรถอะไรก็ไม่รู้ครับ
มันเหมือนรถสมัยใหม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ต้องหาปลายท่อสแตนเลส แต่ว่า ต้องดูก่อนครับ มันไม่ยากหรอกถ้ามีเงินครับ ใช้เงินแก้ปัญหา
ตอนนี้ไม่เท่าไหร่แล้วครับ
<coughs> ไม่เมื่อกี้เพิ่งหนึ่ง หนึ่งพันยี่สิบแปดครับ
โอ้เข้าเช็คพันโลพอดี
อ่า แต่คงสิ้นเดือนครับ เงินเงินยังไม่พอ <laughs> ถ้าเป็นรถเก่าที่บ้านนะครับ เปลี่ยนเองครับ
อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวประกันขาด
ซื้อน้ำมันนะเปลี่ยน เอออันนี้ อันนี้ไม่ได้ครับ พอซื้อรถใหม่มาก็จะโดนบีบ หลายอย่างครับ ก็เผื่อใครสนใจนะครับ อ่า เจ้า Royal Alloy TG หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็ใครอยู่จังหวัดไหนก็ไปดูจังหวัดนั้นนะครับ ถ้าอยู่อุดรก็แวะไปดูที่ร้าน Big Cycle นะครับ ก็หรือว่า สอบถามมาทางเพจบุญอ้วนได้นะครับเอออยากลองรถนะครับ อยู่ใกล้ๆอยู่อุดร ทักมาหาเลยครับอุ้ยอยากลองขี่ครับ
ได้เหรอ
เดี๋ยวผมเอาไปขี่ได้ครับได้ได้ได้
ทุกรุ่นไหม
ไม่ไม่เอารถผมนี่แหละไปขี่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าเราบางคนเขายังไม่อยากตัดสินใจไม่ได้
อ๋อ อ๋อรถตัวเองให้คนลองขี่
คืออยากลองนั่ง อยากลองสัมผัส อยากลองขับ
อืม
ว่ามิติเป็นไง ผมบอกเลยเลยครับ ไม่กองแกงครับ โอ้แสนสองเนาะ สิมากองแกงยังไงเนาะเออ ผ่อนไปแล้วครับแสนเจ็ดครับ <laughs> บอกเลย
<laughs> ดอกหกหมื่นเลยเหรอ
<laughs> ดอกโหดดอกโหดครับ แต่เราก็ออกออกไม่ออกไม่แพงครับ ถ้าเป็นตัวร้อยห้าสิบอ่าร้อยเจ็ดห้านี่ฟรีดาวครับ
เออ รับรถเท่าไหร่
รับรถสองพัน
สองพัน
ใช่
มีประกันรถหายมี
มีประกันรถหายมีใช่ครับ
ทะเบียนพรบอะไร
ครบหมดเลย มีหน้าที่จ่ายสองพันปุ๊บก็รอจ่ายค่างวดครับ ออกง่ายครับถ้าไม่ติด
อันนี้ อันนี้ผ่อนกี่งวดครับ
อ่าสูงสุด สี่สิบแปด งวด คันนี้
อ่า
สามพันหกร้อยสิบสอง บาท
อ๋อสี่สิบแปดงวด
สี่สิบแปดงวดครับ ก็ก็เลือกไม่ซื้อเลขก็ได้แล้วครับ
ไม่ซื้อเลขสองงวดเดือนหนึ่งก็โอเคแล้ว
<laughs> เออก็เดี๋ยวจะพยายามเอาไป test แต่ละสถานที่ให้ดูนะครับ วันนี้ก็มาก็ถือว่าพอสมควรว่าขึ้นเขาก็คือน่าจะได้แหละครับ แต่ต้องทำใจหน่อย มันไม่ได้ปูดปาดอะไรขนาดนั้นนะครับ
ออโต้เนาะมันก็ต้อง
อ่าออโต้ครับ
รอรอบรออะไรหน่อย
ใช่ใช่ใช่ใครอยากลองมาเลยนะครับ ผมไม่คิดเงินครับ แค่เติมน้ำมันให้ก็พอ หรืออยากออกทริปกับผมได้ครับ อ่า ไม่ยากครับ โอเคครับ